ศาสตราจารย์ดรภานุพงศ์ทิพยเสวตครับท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีครับที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพร้อมด้วยคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถนะครับหรือว่าเสียกับครับเสียกับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาเริ่มกันยกที่สามนี่เชื่อว่าเกมการชกน่าจะเบียดกันสนุกเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับเพชรมาลัยนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นมีแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหดอกไม้ป่าก็มีแข้งซ้ายนะครับสกัดเอาไว้มาดูกันที่วงในโอ้ยมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับอาชีพถนัดของ เอาละครับอาชีพถนัดเลยนะครับเพชรมาลัยจะเบียดจะปล้ำในตีได้หรือเปล่า
อ่ะชอบแบบไหนครับถ้าชอบแดงจากอุบลนี่ครับต้องต้องอยู่นอกโอ้โหเอาละครับบวกกันแล้วครับว่าถ้าชอบน้ำเงินนี่ต้องลุ้นให้เกาะลุ้นให้คีบให้ได้ครับอ่ะหาตัวเจอไหมหาคอเจอไหมโอ้บวกหมัดกันด้วยครับมาคู่นี้อย่ากระพริบตาครับ
โอ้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 แดงครับแดงก็มาแต่ละทีครับฮะเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้ดูแข้งซ้ายสวยเหลือเกินโอ้ยบวกหมัดกันแบบนี้ครับมาคราวที่แล้วเบียดแต่ไฟนี้มีนับหรือเปล่าครับพี่อาลี
เอาละครับเริ่มจะเห็นลางๆกันแล้วนะครับว่าโอ้โหไม่แน่นะครับจะออกมาอย่างไรจะครบยกหรือเปล่านะครับนับน็อกนี่จะมีให้เห็นเพราะว่าเบียดแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครนะครับทั้งหมัดทั้งศอกดูครับเริ่มจะแรงขึ้นไปเพชรมาลัยขยับเข้าไปโอ้ยทิ่มหมัดขวาเหมือนกันดอกไม้ป่าอาศัยหลักเหลี่ยมออกซ้ายทีขวาทีมอนยันหลักครับลูกนี้โอ้ทีเดียวนี่กัดเด่นไปเหมือนกันครับ
ไม่อยู่ใกล้เลยครับดอกไม้ป่าเอาละครับขึ้นคอได้แขนหนึ่งเอาละครับขึ้นคอได้สองแขนแล้วตีได้ไหมตีอาชีพหลักมาแล้วหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าจับได้แล้วนะครับตอนนี้
อ้าวอ้าวอ้าวมาตอนนี้วงในครับมาแต่ว่าก็ นี่ครับมาดอกไม้ป่าก็ในก็มีในก็มีโอ้โหแต่ว่าจับน่ากลัวเลยครับแต่ว่าดอกไม้ป่าแหมคอไม่งอนแง่นนะครับไม่งอนแง่นใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหดูว่าจังหวะการจับการล็อกนี่แทบจะพาทัวร์เลยนะครับล็อกเหนียวล็อกแข็งแรงเหลือเกินฮะเริ่มจะไล่แขนสู้เหมือนกันโอ้แต่ว่าดูนะครับวงในนี่แหละครับต้องแก้มวยเข่าต้องมีศอกแล้วครับเอาละครับพอสับศอกเข้าไปนี่แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีนะครับยังคงเดินเหมือนเดิมโอ้ยเพชรมาลัยเอาดูจับได้อีกแล้วนะครับจะตีได้หรือไม่ได้ครับออส
โอ้โหนอกกับในชัดเจนเลยนะครับนอกแน่นอนว่าดอกไม้ป่านี่ทำผลงานได้ดีมีสองน่ากลัวด้วยครับส่วนในเพชรมาลัยก็จับได้ดีครับอ่ะเดินเดินเหมือนเดิมเพชรมาลัยช่วงปลายยกที่สามหมัดมาหมัดอีกทีหนึ่งตั้งไว้ดอกไม้ป่าตั้งไว้อ่ะหิ้วล็อกตีอ่ะตอนนี้ตีอย่างเดียวล็อกได้ตีอย่างเดียวตีไม่ยกไปตีครับโอ้โหดูจับจับน่ากลัวเหลือเกินครับหมดยกที่สาม
จากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วยร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปปล้ำในอีกแล้วนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนดอกไม้ป่านี่มีเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าไหนก็มีศอกสลับโอ้
โอ้
ยเอาละครับเบียดสู้กันโอ้ยเอาละครับโดนบวกสั้นๆนะครับ
อ้าวโดนนับไปแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับมาเข้าเข้าหลวมไปนิดเดียวโดนบวกหมัดนับแปดเลยครับอ่าตอนนี้ดอกไม้ป่าได้นับแล้วเอาเอาคืนต้องเอาคืนแล้วนะครับเพชรมาลัยวงในสอดแขนขึ้นขึ้นคอได้ไหมครับขึ้นคอได้ไหมตีได้ไหมครับมาขึ้นไปแขนหนึ่งตี จับได้จับได้ยัดเข้าไปครับโอ้โหนี่แหละครับหมัดมวยครับมาพลาดเผลอเสี้ยววินาทีไม่ได้เลยครับ
เอา
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาไฟนี้เป็นฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงนำไปก่อนบ้างคราวก่อนนี่ภาคที่แล้วน้ำเงินนำไปก่อนสี่ยกอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับอ่ะแต่อย่าลืมนะครับพี่อาลีน้ำเงินนี่หนักแรงทุกลูกเหมือนกัน
เรียกว่าดอกไม้ป่านี่มวยซ้ายนะครับแต่ฮุกขวาสั้นๆแรงแรงนะครับอ่าต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวแล้วโอ้โหดูว่าจะมั่นอกมั่นใจก็ไม่ได้เหมือนกันดอกไม้ป่า ไม่ยอมนะครับเพชรมาลัยพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในโอ้เรียกว่าสู้ยิบตาเหมือนกันครับ
แหมต้องของหนักต้องมาแล้วนะครับเพชรมาลัยครับเพราะว่าไปพลาดโดนนับแปดครับในช่วงต้นยกสี่ครับ มาเหวี่ยงมาครับยังยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับมาใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการอ่ะดึงทั้งคู่มาครับ
อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าอยู่ในช่วงยกสี่นะครับเวลามันยังมีแหละครับ แล้วก็มาหนักแรงด้วยสำหรับเพชรมาลัยแต่ว่าดอกไม้ป่านี่อือหือแกก็รอตอนนี้มาเหมือนชกง่ายขึ้นครับไฟแดงตอนนี้รอบวกรอสวนเลยครับ
เรียกว่าคอยอาศัยจังหวะนะครับมีโต้มาดูกันที่วงในโอ้โหเพชรมาลัยพยายามจะเบียดจะปล้ำในก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกมาเป็นคำตอบสุดท้ายเหมือนกันทีมงานนี่สั่งเบียดสั่งชนอย่างเดียวดูว่าดอกไม้ป่าเอาเลยครับขวาทิ่มไปตรงๆ
ตีเข่าอย่างเดียวนี่โอกาสจะทันยากหน่อยครับต้องเนี่ยครับเอาละครับเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีโอ้ยบวกหล่นอีกแล้วครับว้านี่ครับเอายังเมาอยู่ยังเมาอยู่ครับโอ้โหหลวมยุติการชกเลยครับตายังลอยครับกรรมการยุติการชกแล้วนะครับจบยกสี่ครับดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหมวยซ้ายนะครับแต่ฮุกขวาสั้นๆนะครับทำงานได้ดีเหลือเกินวันนี้ โอ้ย้ำแขนไปนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับเดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูอีกครั้งนี่นะครับจังหวะเบียดเข้าไป ฮุกขวาโอ้หล่นนะครับ อันนี้นับแรกนะครับ ขยับเข้าหาโอ้โห เดี๋ยวมาดู ดอกสุดท้ายนี่นะครับเดินเข้าไปต่อยหมัดโดนขวาอีกแล้วนะครับมวยซ้ายนะครับดอกไม้ป่าแต่ฮุกขวาแรงเหลือเกินสั้นๆนะครับเคาะโป้งเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับ